ไม่
สวัสดีครับ ก็พบกันเซนอันในรีวิวเหมือนจะเหมือนเคยวันนี้เราจะมาเล่นเกมหาอะไรไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
เราก็จะมา
มันอยู่ใน y แปดนี่แหละครับ อันนี้ไหมครับ
อ่าอันแรกกันเลยครับ
ไม่เอาอะไรครับ
มาด่านสองครับ นี่ครับสร้างตัวละครครับ
เออ ผมขอนี่
นี่ตัวผมครับ ตัวผม นี่ตัวคุณอยู่นี่
อ๋อตัวตัวผมอยู่นี่เหรอ
ใช่
ตัวผมอยู่นี่เหรอ
ตัวผม คุณเอา
อ๋อยังไงดียังไงดีโอ้ยโอ้ยโหโคก
คุณเป็น เป็นกัดอุ้ย ชิบหายหัวโขก
นี่นี่เร็วครับคุณเร็วเร็วหาโทเค็นครับเร็วหาโทเค็น
คุณลูก คุณเอาลูกโม่ตาผมมั่งครับ
อย่าเพิ่งสิครับอย่าเพิ่ง
คุณชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยสี
นี่ไม่ต้องเอาครับ
สีทอง อย่าเพิ่งสิครับอย่าเพิ่งสีอะสีสี color นี่สีผมไอ้เหี้ยเออนี่คุณริวหาโทเค็นนะ
มาครับ
นามผมชื่อว่า
อโดเคน
หาโทเค็น
นี่ครับผม
ริวหาโทเค็น นี่นักฆ่านักฆ่าในมาดคนบ้า
เอา ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวครับ
เปลี่ยนสีดิบ้าเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ลูกโม่แดงด้วยชาโทโทษ
อ๋อเชี่ย กูกูกูตั้งชื่อครับ
แล้วเปลี่ยนสีไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งเสียเวลาผู้ชมรอดูอยู่
เออเชี่ย เออว่ะขอโทษขอโทษ
เปลี่ยนสีแล้ว
มาเราเอาสีกูกูชอบสีแดง
โอ้ยสีแดงไอ้พันธมิตร
มา let's go
เอ้ยไม่ใช่นปช
ลุมแม่งลุมแม่งเลยอย่ามายิงกูนะ
พันธมิตร ยิงยิงโอ้ยบูมอ่า
อ้าวเชี่ยยิงบอทยิงบอท
อีเหี้ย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 เอ้ยไอ้เหี้ยช่วยด้วยโอ้ยตกไปแล้ว
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย โอ้ยเชี่ยบอทมึงจะโหดไปไหน
ไอ้ บอดจังไร
บอทบอทเหี้ย
มึงบังอาจนะ
เฮ้ยอย่ามายิงกูมึงอย่ามายิงกู
ไอ้เหี้ยบอดตายห่าเลย
ทำไมวะมึงจะบวกกูไอ้เชี่ยบอท
มึง ทำไมอ่ะทำไม
เฮ้ยหลบไปหลบไปเออแล้วอย่ายิงกันละ
ตายซะ เจอกูลอยไอ้เหี้ยบอด ตุ้มตุ้มตุ้ม
อ้ามึงอย่าปาระเบิดอ้าปิวปิวปิว
ตุ้ม นี่โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเราเป็นทีมเดียวกันครับ
โอ้ เย่เย่โอ้ยเหี้ยใครใครกดเหี้ยอะไรเนี่ยกูกดเองครับ
ครับไอเชี่ยบอทกวนส้นตีนครับยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ย
วางระเบิดไปแล้วโอ้ย
เฮ้ย อย่ากดอย่ากด นี่ครับวิ่งความเร็ว
โอ้ยเหี้ยแม่งยิ่งกว่า เอส เอฟ อีกสัตว์โหดโหด
เออตากูมั่งไอ้เหี้ย
เอ้าตายห่าหายไปไหนแล้วเนี่ย
มึงตายแล้วครับไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยตายห่า
ว่ามึงเท่มั้งเหรอมึงเล่นเป็นไงเนี่ย
เหี้ยเอ้ยตัวกูหาย
ตากูมั่งละมึง
เล่นโหมดอื่นดีกว่าโหมดอื่นคุณเล่นออกออกออก
แม่ครับแม่ไม่ได้ครับขอจบก่อนนี่มันมันมันจะตายแล้วครับเนี่ย
โอเคตายก็ตายอ่ะตายเลยตายตายแล้วดิรีบตายรีบตาย
โอ้ยเหี้ยแหละโอ้โอ้โอ้
<laughs> คุณเซนบ้าวะเนี่ย ฆ่าตัวตายแต่กูก็ฆ่าให้หรอก
ด่านแรกครับมันให้ฝึกเราเล่นก่อนครับด่านแรก
ไม่มันจะมีแบบไอ้นี่ด้วยไหมอ่ะคุณเซน
คุณไหนครับ
เออที่ว่ามันยิงกันเองไม่ยิงกันเองได้อะ
มันมีเหรอครับดู
ดันไลบรารี
เชี่ยมีอาวุธ
ไลบรารีลูกสองสะโทษ
มือ
โคตรโหดนะอ๋อ
เฮ้ยลองอาวุธครับ
นี่คืออ้ายลองว้ายลองอาวุธ ตุ้มตุ้มตุ้มโหดโหดโหดนะโหด โหดได้พี่โหด
เชี่ยแล้วก็สูงเลย
จะตายไหมจะตายไหมจะตายไหม
ออกดีกว่าครับออกดีกว่าครับ
อ่าโอ้ยกูตาย ออกออกยังวะ นี่ออก
อ่าโอเค
ออกแบ็กนะครับ แล้วก็อันไหนวะ
อัน อันที่สอง
อันที่สอง
มันคือเหี้ยอะไรกูก็ยังไม่รู้
connect
เลือกด่าน
เลือกด่านด่านไหนดีเนาะด่านไหนดี
เฮ้ยด่านหิมะด่านหิมะกูชอบ
มาโวยนี่นี่โอ้ย
เหี้ยโหด
ไปสู้กันในอวกาศ
มาครับ เฮ้ยจะสู้กันสองคนเลยเหรอ โอเคครับนี่คือการประลองกับ
คุณริวฮาโทเค็นครับ นี่สุด
นี่คือการประลองกับผมกับคุณเนนะครับ
อ๋อผมเลือกให้เอง
โอเค คุณนะผมตัวเดิมครับเสื้อนี้ครับ
ผมรู้ว่ามึงจะเอาตัวนี้
หัวลูกโม่ครับ
แอดก็เอาลูกโม่เหมือนเดิม สีก็สีแดง
สีแดงกูชอบสีแดงโอเค
อ่าไอ้เหี้ยนี่ด้วยแหละไม่ใช่
เฮ้ยมึงจะ
นี่ให้แม่งสมกับมนุษย์อวกาศหน่อยใส่หมวกมาไม่เกี่ยวเหี้ยหรอก แต่มันใส่ สตาร์ทกันเลยทีเดียว
มา
มาแล้วโอ้ยโอ้ยอืมอืมลูกโม่ลูกโม่
มึงตาย โอ้มึงตายมึงตาย
ลูกโม่ โอ้ยเหี้ยยิงกูทำไม
ตาย ไปตายในตุ๊ดเออ
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยใครยิงกู
ไอ้โง่ไอ้โง่คู่ไอ้โง่
ไปตายในตุ๊ดเออ
บังอาจ ไอ้เหี้ยมึงยังจะฆ่ากูได้ มึงโหดแท้แท้
นี่ครับลองหนครับ
โอ้โหพ่อ
เอ้
กูโง่อีตุ๊ดโง่ไอ้โง่
ย เฮ้ยไปตายในตุ๊ด
อีตุ๊ดโง่โอ้ยตายคู่ ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งบอด บอดแม่งแก
ใครถ้าใครอยากเล่นเกมกับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Minecraft Server เอส โฟร์
ครับ
เอ่อ Back ไอ้ Backfire อะไรก็ติดต่อมาทางสกายผมได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้สกายผมไว้ข้างล่างนะครับ
โอ้ยเฮีย
เอ๊ะ
ยิงโดดแม่งโอ้
โอ้ยตายคู่
ย ไอ้เฮียปืนกู
เอ้ยทำไมกูไม่ตาย
ปืนกูปืนกู
ไอ้พอง
เอ้ย ยิงแม่งเลย
ถ้าใครอยากเล่นก็บอกมาได้นะครับ โอ้
อ้า
ย
กูวินกูวิน
วินบ้อง อาห้องอ่ะเอ้ยเฮ้ยสัตว์
โอเคครับ ก็
ที่นี่มันจังไรว่ะ
เอ้ยจะจะถ่ายต่อว่าเดี๋ยวหยุดดิ
ไปถ่ายต่อไปเถอะเดี๋ยวค่อยหยุด
โอ้ เออเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อกัน โอเค นี่ยังไม่ดูกัน
อืมจังไรมากว้ามาเลย
มา
โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียมาถึงก็ยิงกูมาถึงก็ยิงกูบังอาจบังอาจเอาไปแดกเอาไปแดก
ไอ้เหี้ย ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย อ๋อ เฮ้ยระเบิด
ตุ้ม
นี่อ่ะมึง
เหี้ยหัวปลา หัวปลาตาย
เอ้ยยิงแม่งยิงแม่งย่า โอ้ โอ้ไก่ลอยได้โอ้ยิงแม่ง
เอ้ยโง่
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยลูกซองเกียด ลองหนลองหน
ไอ้เหี้ย
ลองหนลองหน เอาไงอ่ะกูหายตัวได้
เหี้ยโอ้ยระเบิด ระเบิด
กูหายตัวได้โอ้ หายตัวได้
หายตัวไปอะไรมึง
เอ้ยอ้า
ไอ้ เหี้ยไอ้เหี้ย
โหด อ้า ยิงแม่งเลย
เฮีย
อ้าเหี้ยอู้เหี้ยระเบิด
อะไรไปแดกตูมตูมตูม
ว้า
คนล็อกไอ้เฮีย
โอ้โห อ้า
ไอ้ไอ้เฮีย
ลูกโม่กูลูกโม่
ทำไม player สามไม่มีคนพูดเลยล่ะอ๋อเดี๋ยวไปผมต้องเล่นกันสามคนเฮียอะไรไปไปแดก
เอาแม่งได้อ้า นี่ยิงแม่งยิงแม่ง
อะไรเอาอะไรไปกูไปแดก ตูม
อ้ายิงแม่ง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 
เอาอะไรไปกูไปแดก ตูม ยิงพองยิงหัวพองไอ้สัตว์ เฮีย ไอ้เหี้ยแดงแม็กนัมกู เหี้ย
ไอ้เชี่ยหายไปไหนวะ
อะไร
อ๋อ
อะไรอะไร งงที่สุดอ้ากูตกไปด้วย เย้
อ้าวอ๋อ
เย้ เหี้ยมันไปแดงเหี้ย เหี้ย เหี้ย
เออพูดไม่ได้
โอ้ย กังไรมากเลยเกม จะตีหน้าพุ่งตรงโอ้โหแม่งเป็นเกมอะไรที่จังไรมาก สุดยอดอ่ะจริง เอาอะไรดีเนาะนี่ฝึกรองยุทธเฮ้ย
เออจะลอง
ไอ้ที่นี่ออกไป
มามาเจอสองคนมา
ไอ้ที่นี่ออกไปไม่ใช่
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่ามามึง
มึงโดนแน่โดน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 เจนโอ้ยเอ้ย
เฮ้ยปืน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  อ๋อ อะโดขึ้น
โดเคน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 
เฮ้ยสไนป์กูชอบ
บอกนะครับใครใครอยากเล่นกับผมก็
เออ
add มาได้นะครับผม
ผมด้วยไอ้เชี่ย
ชื่ออาคเนเลาะเดนะครับเอ่อออ่างสระเอาควายสระเอครับ แล้วก็นอนหนูยักษ์กลันนะครับได้แล้วก็เลาะเดออยเฮีย
ถ้าใคร ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็มาหาเอ้ย
สกายผมมีนะครับไม่ว่าจะเกม เอส โฟร์ อะไรก็ตาม
ใช่ครับ
ก็สกายมาคุยได้
โอ้ยเหี้ย
ว่างๆไม่มีอะไรทำอยากจะถามเรื่อง ไหมครับอย่างนั้นอย่างนี้อะไรพี่อะไรยังไงอะไรครับโอ้ไอเฮีย
กูไม่ให้มึงพูด
ยังไงก็ แล้วแต่ครับผมได้หมด ได้
ยิงแม่งเลย
ได้กับทุกเกมอะ ทุกเกมที่ผมรู้จักอะ
อ้าวแล้วกูอ่ะ แล้วกูแล้วกูเป็นผู้ช่วยมึง
ก็เป็นแค่ผู้ช่วยตูม
โอ้ยเหี้ยไก่บินไก่บินนี่
ไอ้เหี้ยตาย
โอ้ยเหี้ยตก อ้า
งงดิชัดงงงงงง
อยู่ไหนวะ
กูอยู่ไหน กูอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยปืนปืนปืน
ทำไมกูเป็นตัวเองเหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กู
เหี้ย
ตัวเล็ก
มึงตัวเล็กลง มึงตัวเล็กดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตกเกือบตก กูวิน
กูเลิกเล่นกับมึงเลยอี